ทำร่วมกันได้หลายคนนะคะอาจารย์ แล้วทีนี้ สุดเจ็บ ตาตุ่มเป็นมาเป็นเดือนแล้วอะค่ะ แล้วทีนี้ มานั่งอยู่ตอนที่อาจารย์ทำให้ค่ะสักพักคือไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหนค่ะก็เลยพยายามจับพยายามว่ามันหายเจ็บตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะอาจารย์ซ้ำให้รอบสองเนี้ยค่ะ ก็มีความรู้สึกว่ามันหายไปประมาณ80%นะคะยังมีเหลือเจ็บอยู่นิดหน่อยอะค่ะ ก็เลยพยายามจับพยายามอุ้ยทำไมมันไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดแล้วอะค่ะก็เลยจับจับมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เงี้ยค่ะอาจารย์
ตอนที่อาจารย์กอบโรคให้ตอนรวมหมู่ใช่ไหมที่มัน
ใช่ค่ะมันเริ่มเบาตั้งแต่รอบแรกแล้วค่ะ แล้วอาจารย์มาซ้ำให้รอบสองเนี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่า มันหายไปน่าจะหายเริ่มหายไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะมันเบาอะค่ะอาจารย์มันจะปวดตรงตาตุ่มอะค่ะปวดปวดมาเป็นเดือนแล้วค่ะแค่ขยับเราเดินมันก็เจ็บมันก็ปวดนะคะแต่ว่าพอหลังจากอาจารย์ทำให้คือแบบ มันไม่รู้สึกตัวเลยค่ะหมายถึงว่า รู้สึกว่าไม่เขาเรียกว่าอะไร <laughs> มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ความรู้สึกนั้นนะคะก็เลยพยายามขยับข้อเท้าเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
นี้ ความรู้สึกนั้น
ก็ยังเหลือประมาณ20%อยู่ค่ะอาจารย์วันนี้ก็ขยับขยับมาตลอดเลยค่ะ
ยัง โอ้นะแล้วทีนี้ตอนที่
วัน
เศรษฐีนุสุได้ทำให้คนอื่นบ้างมีความรู้สึกยังไง
ก็ทำให้คุณแม่ค่ะคุณแม่ที่มากับคุณพ่อที่มาเรียนมาสืบวิชาค่ะอาจารย์ก็คือแกบอกว่าส่วนตอนทำปุ๊บอะสุขนลุกแล้วทีนี้สุก็เลยถามสภาวะของแกว่าคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะคุณแม่บอกว่าเออมันชาปลายเท้าแล้ววิ่งออกปลายเท้าแกว่าอย่างนี้ค่ะสุก็เลยซ้ำ สุก็เลยซ้ำให้แกอีกรอบนึงค่ะ
อืม
ซ้ำอีกรอบนึงแล้วแกบอกว่ามันชาที่ปลายแขนมันวูบวูบมันตรงท้ายทอยแกบอกอย่างเงี้ยค่ะ มันวูบวูบวิ่งอยู่ตรงท้ายทอยแล้วก็มันชาที่ปลายมือมันวิ่งออกปลายมือค่ะแล้วทีนี้สุก็เลยให้แฟนนะคะบอกแฟนนะคะว่าพี่ไปซ้ำให้คุณแม่อีกรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะ แกอีกรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะ แกก็บอกว่าอุ้ยแม่แม่แกบอกว่ามันก็วิ่งออกปลายปลายมือปลายเท้าเหมือนกันแม่โล่งแกว่าอย่างนี้ค่ะ แกบอกค่ะแกบอกแฟนสู่แกบอกว่าหนูเป่าไปเรื่อยๆนะหนูทำไปเรื่อยๆนะหนูมีพลังมากเลยแกบอกกับแฟนสู่อะค่ะอาจารย์
<laughs>
แกก็ดีใจเนาะค่ะเพราะว่าแกแบบไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ยค่ะแกก็มีความรู้สึกว่าแกก็มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็หลังจากพิธีกอบโรคใช่ไหมคะตัวก็เบาขึ้นเพราะว่าเมื่อวานรู้สึกปวดหลังนะแล้วพอท่องตามอาจารย์5 ครั้งแล้วก็กันตัวเองรู้สึกเบาและตอนนี้ไปจิ้มหุ้นดู3 ตัวแตกแม่เจ้า อะไรจะมหัศจรรย์ขนาดนี้ แล้วก็ไปกอบให้กับสามี เขาเบาเลยนะคะหัวเขาโล่งไปหมดเลยค่ะ
อ่า เออ โอ้
ใช่ค่ะ เขาปวดหัวปวดหัวนั้น
เออ
โล่งไปหมดเลยเหมือนยกอะไรออกไป
เออ เออ
ใช่ค่ะ ใช่
ครั้งแรกเลยนะ
สามีบอกว่า มีแบบนี้ด้วยเหรอตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่มีไปเรียนมานี่แบบไม่เข้าใกล้หมอเลยยาสักเม็ดก็ไม่ได้กินค่ะ
ตอนแรกคัดค้าน
เป็นโชคดีมาก
ตอนแรกเนี่ยครับคัดค้าน
ค่ะ
ใช่
ตอนแรกปวดหัว
อ่า
ตอนแรกคัดค้านใช่ใช่ใช่ตอนแรกก็บอกว่ามนต์ดำหรือเปล่ามนต์ดำหรือเปล่าแล้วพอไปร่วมพิธีอะค่ะ สามีบอกว่าอยากให้ถึงเดือนพฤศจิกาเร็วๆแล้วก็จะได้เก็บยอดไว้เป็นออกลงทานอีก
21
ค่ะ
ปีนี้21 พฤศจิกายนขึ้น1ค่ำ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจองตั๋วไว้แล้วค่ะ
โอ้อาจารย์ มีคำถามจากเศรษฐีกล้วยไม้ถามว่ากอบกี่ครั้งคะกอบให้สามีกี่ครั้ง
ห้าครั้งค่ะตอบห้าครั้งแล้วก็ ผสมกับ ผสมกับพิธีผสมกับคาถาที่มีอยู่อะค่ะ เขาก็เบาโล่งขึ้น แต่ก็
สวัสดีค่ะอาจารย์ คืออาจารย์บอกว่าถ้าเขามาทำผมก็ทำให้เขาก็เลยได้ทำให้อะค่ะ ทีนี้ทำ3 ครั้งเพราะว่าได้ยินอาจารย์บอกว่าคุณหมออุ เขาทำ5 ครั้ง ขอบคุณสำหรับดอกไม้ดอกกุหลาบนะคะ ก็เลยทำ3 ครั้งค่ะ ทีนี้ทำเสร็จแล้วก็ถามเขาว่ารู้สึกยังไงบ้าง เขาบอกเขารู้สึกตั้งแต่รอบที่สองรอบแรกเขาจะยังไม่รู้สึก พอรอบสองเขารู้สึกว่ามันจะตุ๊บๆที่หน้าอกใกล้ๆคอนะคะ เสร็จแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่ามันโล่งมันเบา รอบที่สามจะรู้สึกว่าโล่งเบาค่ะรอบที่สองจะรู้สึกตุ๊บตุ๊บตุ๊บใกล้ๆคอ พอรอบที่สามเบาโล่งเลย ทีนี้คนที่สองเนี่ยเมื่อผ่านไปประมาณไม่ถึงชั่วโมงแล้วค่ะเขามาสระผมก็ทำให้เขา อันนี้ทำ3 ครั้งเหมือนกันถามว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าเขา เขาว่ายังไงนะแต่เขาก็รู้สึกอะ รู้สึกว่ามัน แต่คนนี้ไม่บอกว่าโล่งนะคนนี้รู้สึกว่าบอกว่ามันเป็นหนักหรือเป็นอะไรแต่ที่นี่แต่ทีนี้พอทำเสร็จแล้วเขาขนลุกอะขนลุกไม่หยุด เขารู้สึกยังไงฟังแล้วก็ลืมแต่พอเสร็จแล้วพอเดินออกจากประตูบอกโอ๊ยขนลุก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 เขาว่าอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้เคสแรกเนี่ยเขาเป็นอะไรนะครับ อาการครับ
แรกอ่ะคือเขาไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่เขาเป็นคนที่ คือเป็นคนที่ทำงานหนักเป็นคนที่ขยันอ่ะดูแลสามีสามีเขาอายุเยอะ สามีเขาอ่ะเป็นตำรวจที่เกษียณแล้วเขาอายุห่างกันประมาณ20กว่าปีอะค่ะทีนี้เขาก็จะเป็นคนที่รับภาระทุกอย่างทั้งทำงาน กรีดยาง ต้องทำสัก3 ครั้ง5 ครั้งก็เลยอ๋อได้ความรู้ว่า เหมือนว่าจิตเขาจะนิ่งขึ้นนะคะอาจารย์ถ้ารอบแรกเขาบอกว่าเขายังไม่นิ่งไงคะ พอรอบสองรอบสามเขาทำจิตนิ่งๆอ่ะให้นึกถึงพระถึงอะไรของเขาอ่ะ เขาจิตนิ่งเขาเลยสัมผัสได้ค่ะ
โอ้นี่เป็นมิติใหม่
<laughs> ค่ะ ส่วนคนที่สองนี่แกมีปัญหาเรื่องคิดมากนอนไม่หลับเนี่ยแกมีปัญหาของแกเยอะอยู่ก็เลยอยากทำให้แก
อืม
จะเป็นคนคิดมากป่วยอะไรหน่อยแกก็จะคิดมากนอนไม่หลับ
อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยวทำให้
โอ้
แต่คนนี้คนลุกไม่หยุด <laughs> เดินออกไปก็บอกโอ๊ยขนลุกขนลุกขนลุก
ต้องรอติดตามว่าถ้าเจอกันคราวต่อไปเขาจะเป็นยังไง นะ
จะได้ถามข่าวว่าเป็นยังไง ที่เมื่อเช้าหรืออะไรนะอาจารย์ถามอ่ะที่บอกว่าหลานชายเขาเป็นไข้หมักไหมนะคะทีนี้ ไปส่งน้ำให้แม่แล้วไปเห็นว่าเขาเป็นไข้ก็เลย เป่าให้เขานิดนึงแล้วก็กอบให้เขาทีเดียวนั่นแหละแต่เขาก็ไม่ได้ไปหาหมอค่ะ เขาก็นอนพักผ่อนแล้วเขาก็หายแต่ว่าตุ่มตามหน้าก็ยังเหลืออยู่เห็นตุ่มตามตัวอยู่ตุ่มเล็กๆเล็กๆอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่ก็ดีแล้วหายละ
ว้าว โอ้สาธุสาธุ อันนี้เริ่มละเริ่มละแบบนี้มันก็จะตอบโจทย์ได้ง่ายขึ้นนะสำหรับ ลูกค้าที่มาทำผมหรือที่มานวดที่มาอะไรนะ นะมันก็
ปากต่อปากเล่าให้กันฟังได้นะคะ
<laughs> ดีแล้วดีแล้วอนุโมทนาสาธุนะกับเศรษฐีกล้วย
สาธุค่ะ
ขอให้ปัง